แต่ละชุมชนทำเรื่องข้อกำหนดใช่ไหม
เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสาม นาฬิกา นายสมชายวรกิจเจริญผล นายกเทศมนตรีเมืองแก่งคอย เป็นประธานในการประชุมระหว่างผู้บริหารเทศบาลเมืองแก่งคอย กับคณะกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองแก่งคอย ครั้งที่หนึ่ง โดยมีชุมชนที่เข้าร่วมประชุมได้แก่ ชุมชนสหกรณ์ ชุมชนถวิลวัฒนา ชุมชนสวนสุขภาพ และชุมชนพระพยัพ ซึ่งมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองแก่งคอย หัวหน้าส่วนราชการ นำโดยนางสุนีรัตน์จึงรัศมีพานิช ปลัดเทศบาลเมืองแก่งคอย เจ้าหน้าที่ และผู้แทนจากสำนักงานเกษตรอำเภอแก่งคอย เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองแก่งคอย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี โดยการประชุมในครั้งนี้มีระเบียบวาระการประชุมทั้งสิ้น ห้า วาระ และมีระเบียบวาระที่น่าสนใจคือระเบียบวาระที่สาม ซึ่งเป็นเรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมทราบ ระเบียบวาระที่ สามจุดหนึ่ง นายสมชายวรกิจเจริญผล นายกเทศมนตรีเมืองแก่งคอย ได้มอบหมายนโยบาย และแนวทางการปฏิบัติงานให้แก่คณะกรรมการชุมชนทราบ ระเบียบวาระที่ สามจุดสาม ผู้แทนจากสำนักงานเกษตรอำเภอแก่งคอย ได้ชี้แจงรายละเอียดการจัดตั้ง และจดทะเบียนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้สำนักปลัดเทศบาลเมืองแก่งคอย ได้แนะนำและสอนฝึกการปฏิบัติการใช้งานโปรแกรมแจ้งเรื่องร้องเรียนผ่าน ทอฟฟี่ฟองดู จากนั้นกองช่างได้ชี้แจงการปฏิบัติงานบริการ การประชุมและชุมชน รวมทั้งแจ้งแนวทางการแจ้งคำร้องต่างๆ รวมไปถึงช่องทางการติดต่อกับกองช่าง เพื่อการบริการที่รวดเร็ว และกองสวัสดิการสังคม ได้ชี้แจงรายละเอียดการปฏิบัติหน้าที่ และบทบาทต่างๆของคณะกรรมการชุมชน ตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาล พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และแก้ไขเพิ่มเติม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคู่มือความรู้ประกอบการชี้แจง และในวาระที่ ห้า วาระเรื่องอื่นๆ ห้าจุดหนึ่ง การเลือกกรรมการชุมชนแทนตำแหน่งที่ว่าง ชุมชนหลวงปู่พรหม กรณีเสียชีวิต ชุมชนสหกรณ์ และชุมชนสวนสุขภาพ กรณีลาออก และขอให้คณะกรรมการชุมชนทั้งสามชุมชน พิจารณากำหนดเวลาที่เหมาะสม ในการจัดประชุมประชาคม เพื่อเลือกกรรมการชุมชนแทนตำแหน่งที่ว่าง และในวันที่เลือกนั้น เทศบาลเมืองแก่งคอยจะขอกำหนดเลือกวันและเวลา และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ
ผู้ยากไร้ในพื้นที่ชุมชนครับเพื่อรวบรวมส่งให้ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
เสริมให้ประชาชนในชุมชนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม